ภาพตระกูลใหญ่ ณรงค์เดช ทำบุญให้คุณหญิงพรทิพย์ ทาทายังร่วมเฟรมด้วย พร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวสำหรับตระกูลใหญ่ ณรงค์เดช ที่มีกรณ์ ณรงค์เดช สามีสุดที่รักของนางเอกสาวศรีริต้า เจนเซ่น เป็นพ่องานในการจัดเตรียมทุกอย่าง โดยกรณ์ ณรงค์เดชนั้นได้เผยภาพบรรยากาศงานพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณหญิงพรทิพย์ ณรงค์เดช ซึ่งเป็นคุณแม่ของตนเองในวันที่ เจ็ด เดือนเจ็ด ทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ คุณหญิงพรทิพย์ ณรงค์เดช ขอบคุณคุณแม่สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ลูกเป็นลูกในวันนี้ รักและคิดถึงทุกวันครับ จากนั้นกรณ์ ณรงค์เดชก็ยังได้เผยภาพที่มีนักร้องสาวทาทายังร่วมเฟรมอยู่ด้วย โดยเจ้าตัวนั้นได้เขียนอธิบายเอาไว้ว่า ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เค พี เอ็น ทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในวันคล้ายวันเกิดคุณแม่นะครับ ขอบคุณพี่เบิร์ดธงชัยและพี่นกน้อยสำหรับพวงมาลัยที่ฝากมาให้คุณแม่ด้วยนะครับ เชื่อว่าคุณแม่ต้องมีความสุขมากที่ทุกคนมาร่วมทำบุญในวันเกิด เป็นภาพที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ